สวัสดีครับ วันนี้ ดู ไก่ใหม่รอย เล็กนะครับ ตัวแรก ตัวนี้หวายนี้ สองโลสี่ครับ เดียตัวที่สองสองโลสอง หวายตัวที่สาม สองโลสองครับ ไก่พม่ารอยเล็ก สามตัวนี้ยังไม่เคยลองยังไม่เคยแตะกันเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งจับขังสุ่ม ยังไม่ค่อยจะสู้ไก่ดี ส่วนตัวนี้ลูกแหลมครับ ไว้รอเปิดประเทศ พม่า เจ้าเขียวนี่ เชิงครับ ลูกแหลมเหมือนกัน พม่า สองโลห้าครับ ไก่ลูกแหลม